ปีเมื่อกี้แม่โค
ปีหน้าใหญ่แน่นอน
งานใหญ่ว่าซั่น สบายดีพี่น้อง ทดสอบกล้องไอโฟน14 โปร กลางคืนนะคะ กับแสงที่สวยงาม อันนี้เป็นกล้องภาพยนตร์ มามันแตกต่างกันจั่งใด แต่ภายนอกเบิ่งว่ากล้องภาพยนตร์กับกล้องปกติจะเป็นยังไง มันมีสองกล้องเนาะ โหมดวิดีโอ
คืออัน เราจะหยอดเงินเท่าไหร่ก็ได้ เขาจะไม่มีเรียก ใช่ ไม่เหมือนเราไปฝั่งนู้นเขาจะเรียก แต่อันนี้แล้วแต่เรา ถ้าเราไม่อยากหยอด
จะให้ดูความมืด
คือไม่ต้องซื้อก็ได้
ข้างในมีดอกไม้ เมื่อดอกไม้จะเวียนถามว่าถ้าเกิดดอกไม้แล้วด้วยใจคือว่าดอกไม้เก่าไว้
แต่ของเรา
แล้วแต่เราจะโมทนาเนาะ
ใช่ คือมาเราไม่ต้องใช้แผ่นทองนะฮะเพราะว่ามันอย่างเงี้ย
แต่ข้างหน้าเลยไม่ต้องเอา
เข้าในเดียวจบครับ ก็จะเป็นส่วนจะได้ปิด
อันนี้คือกล้องภาพยนตร์นะคะ แต่มาดูกล้องปกติ อะไรหญิง
กินเดือดร้อนชาวบ้าน
น้ำอยู่ใส
ย่างเป็นงูแต่ย่างมาถ่ายที
แป๊บแป๊บ
รู้จักอยู่บ่หญิง เออ เข้า
<laughs> นางบ่กล้าไปเข้าห้องน้ำ ระวังผู้บ่าวข่มขืนเด้อ ในวัดเหรอ
อันนี้นะ อีน้อย อันนั้นอิฐที่องค์พระธาตุล่มนะครับ บอกว่าอิฐไว้ตรงนั้น อิฐดินพระธาตุพนมองค์แรกนะ มันพังลงมาเลยได้ แล้วเอาอิฐเอา
อันนี้เขาแปลงใหม่
ตอนนั้นที่เป็นข่าวที่มันเป็นพังอันใด
เอาตะกี้นั่นเหรอ
เออ ที่เป็นข่าวอ่ะดิ
37
บ่
37
แต่เขาเจ้าไว้ใส่
เด้
สถูป
อันนี้
เออ อันนี้สถูปเก่า
เอาเหรอ
ที่ดินเก่านะมาก่อไว้นี่
เออ
เธอต้องมากลางวันมันถึงจะได้เห็นอะไรเยอะ
แม่น เพราะมันใหญ่เด้นี่เนาะ ใหญ่แฮง
อันนี้เราเห็นแต่ด้านหน้า
บ่เคยมา คันบ่พามาเบิ่งก็บ่เคยมาเด้นี่ โพดโพ แสง
กล้องหัก
แม่น ทดสอบกล้องได้ดี 14 โปรนะจ๊ะ อันนี้เป็นกล้องวิดีโอปกติจ้ะ ก่อนหน้านี้จะเป็นวิดีโอแบบภาพยนตร์ มันจะมีสองวิดีโอให้เลือก ว่าเราจะเลือกใช้วิดีโอไหนดี เดี๋ยวสิลองถ่ายเบิ่งว่าสิใช้วิดีโอใด เดี๋ยวลองตอนกลางวันด้วยว่าจะใช้วิดีโอไหนดีค่ะ พี่น้องตัดสินใจดูว่าวิดีโอใดดี ก่อนหน้านี้เป็นวิดีโอ ถ่ายแรกๆ เป็นกล้องภาพยนตร์ แต่ถ่ายตอนนี้เป็นกล้องปกติ ความคมชัดอยู่ที่ 4K เนาะ แต่บ่รู้ว่าเฮาโหลดนี่ คันโหลดอยู่ไทยน่าจะโหลดง่ายอยู่ 4K โหลดอยู่ลาวโหลดยาก ต้องได้โหลดแบบธรรมดา ส่ำนี้แหละพี่น้อง ทดสอบกล้องซื่อๆ เนาะ ถ้าเพื่อนสาวมา สวัสดีเด้อพี่น้อง ทดสอบกล้องกับความสว่าง พากันไปใส่เบิดแล้ว